สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวัลลภครับ
ท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดสำหรับที่ดินแปลงในวันนี้นะครับซึ่งผมกับพี่วรบก็อยากจะมาขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านผู้ที่กดติดตามช่องของเราครับพี่ลบ
ครับ ครับผม
ซึ่งตอนนี้เดินทางมาจำนวนนะครับ 28,000 เกือบจะขึ้น 30,000 แล้วครับพี่วรบ
ขอบพระคุณท่านผู้ชมมากๆครับ
สำหรับท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ดูวิดีโอของพวกเรานะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งเราก็มีที่ดินทั้งแปลงเล็กแปลงใหญ่นะครับไม่ใกล้ไม่ไกลอุทัยธานี
มาให้ชมกันเรื่อยๆครับ
ใช่ครับพี่วรบครับซึ่งวันนี้เราต้องบอกว่าเป็นที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับหรือว่าท่านผู้ชมท่านใด
อือฮึ
ที่อยากจะได้ที่ดินอำเภอบ้านไร่สักแปลงหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาอยู่อาศัยนะครับก็ต้องบอกว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูรีวิวหรือว่าที่ดินในวันนี้ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่อะไรครับพี่ลบ
ครับผม ตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ
ในเรื่องของเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นนส.3กขนาดแปลงพื้นที่
14 ไร่ครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ขายในราคาไร่ละ 200,000 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้ก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะซื้อที่ดินปลูกบ้านนะครับหรือว่าจะเป็นสวนเกษตรทำโคกหนองนาล้อมรอบไปด้วยวิวภูเขาเอาละครับท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาหรือว่านำท่านผู้ชมขึ้นไปชมภาพมุมสูงในเรื่องของแนวขอบเขตครับพี่ลบแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียด
200,000 บาทครับผม ครับผม ไปครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา ทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับพี่วรบก็มีลักษณะเนี่ยหน้าเนี่ยนะฮะจะ
แคบกว่าด้านท้าย
แคบกว่าด้านท้ายนะครับ มีลักษณะเป็นเหมือนถุงเงินถุงทองนะครับ
นะฮะ อือฮึ
หรือว่าตามตำรานี่ก็ต้องบอกว่าเป็นที่ดินแปลงสวยจริงๆนะครับ
ครับ
พี่วรบครับต้องไล่เลียงในเรื่องของแนวขอบเขตนะฮะซึ่งเราลงมาจากถนนลาดยางเป็นเส้นอะไรครับพี่วรบ
อือฮึ เส้นลานสักครับบ้านไร่ลานสัก3282ครับ
ใช่ครับลงมานะแค่ 200 เมตรเท่านั้นนะครับซึ่งต้องบอกว่ายืนจากตรงนี้หรือว่า
แค่นั้นเอง
บริเวณของหน้าแปลงที่ดินเนี่ยก็เห็นไฟส่องสว่างทางด้านถนนลาดยางเลยครับ
เห็นรถผ่านไปผ่านมาเลยครับ
แล้วก็จะมองเห็นวิวเขาด้วยนะฮะ
อือฮึ
ซึ่งบริเวณหน้าแปลงที่ดินนะครับก็จะมาพร้อมน้ำประปาไฟฟ้ารวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ต
ครบครันครับ
ใช่ครับสามารถที่จะต่อใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ
แล้วก็ปูคอนกรีตมาให้แล้วครับน้องต่อครับ
ถนนคอนกรีตนะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่ารถเนี่ยสามารถสวนเลนกันได้สบายๆเลยนะครับประมาณ
ใช่ครับ 6เมตร
ความกว้างเนี่ยประมาณ 6 เมตรนะครับ
อือฮึ
ซึ่งที่ดินของเราในวันนี้ก็ต้องบอกว่าดูไม่ยากนะครับถ้าดูจากภาพมุมสูงมาแล้วนะฮะซึ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านนี้นะครับ
อือฮึ
จะเป็นทางด้านของทิศตะวันตก
ครับ
ตลอดแนวความยาวนะฮะจะอยู่ที่ 250 เมตรซึ่งก็จะยาวไปครับพี่ลบไปจนถึงทางด้านหลัง
อือฮึ ด้านหลังเนี่ยเป็นลำเหมืองนะครับอยู่ทางด้านทิศใต้
ครับผม
ก็ติดลำเหมืองเนี่ย120เมตรครับ
พี่วรบครับในเรื่องของลำเหมืองผมจะอธิบายต่อไปอีกสักนิดนึงนะครับซึ่งผมก็จะต้องบอกกับท่านผู้ชมแบบนี้ว่าคำว่าลำเหมืองเนี่ยลำเหมืองลำน้ำสาธารณะเนี่ยอาจจะไม่ได้มีน้ำใช้ในตลอดทั้งปีแต่เป็นเพียงน้ำผ่านใช่ไหมครับพี่ลบ
ครับ อือฮึเขา ครับผมเขาก็จะมาปล่อยมาให้ใช้เป็นระยะระยะครับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าผมต้องบอกแบบนี้นะครับผมไม่สามารถที่จะบอกได้ครับมีคำว่าลำเหมืองลำน้ำเนี่ยผมจะไม่บอกว่ามีตลอดทั้งปี
อือฮึ
นะครับตามสภาพของณปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มีน้ำนะฮะอันนี้คือถือว่าชัดเจนนะครับในเรื่องของด้านท้ายหรือว่าคำว่าลำเหมืองลำน้ำสำหรับพวกเรา
ครับ ครับ อือฮึ ครับผมหรือว่าลำรางสาธารณะ
นะครับ ใช่ครับ
เช่นกัน
ก็อยู่ทางด้านทิศใต้นะครับส่วนทางด้านขวามือนะครับขวามือของเราทางด้านนี้ซึ่งจะมองเห็นวิวเขาด้วยครับพี่วรบ
ครับ วิวเขาลาวเทียนและเขาตำแยครับน้องต่อ
ครับผมซึ่งจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออก
อือฮึ
ตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่ 140 เมตรครับพี่ลบ
ครับ
จากภาพมุมสูงนะฮะก็จะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชน
มีเพื่อนบ้าน
มีเพื่อนบ้านแล้วก็มีชาวบ้านนะครับ
ครับ
ดูจากภาพมุมสูงเนี่ยถือว่าเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่แหล่งชุมชนขนาดใหญ่
อือฮึ ใช่ครับเป็นหมู่บ้านห้วยแห้งเก่าครับที่นี่
ครับผมทางด้านหน้านะครับทางด้านหน้าทางสาธารณะถนนคอนกรีตนะครับ ดูจากรถที่ผมจอดสิครับพี่วรบ
ครับผม
ทางเนี่ยสามารถที่จะหลีกเลี่ยงเข้าออกได้สบาย
10 ล้อสวนกันได้เลยครับ
แล้วในเรื่องของทิศทางนะครับ ถือว่าเป็นที่ที่ดีนะครับ ซึ่งจะหันหน้าไปทางด้านของทิศเหนือ
อือฮึ
ซึ่งท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยนิยมมากครับ
อือฮึ
ทางด้านของทิศเหนือตลอดแนวความยาวนะครับ จะอยู่ที่ 80 เมตรครับพี่วรบ
ก็ไม่แคบครับ
ครับ ซึ่งนะฮะที่ดินแปลงนี้จะห่างจากศูนย์ทอผ้านะครับ หรือว่าจะเป็นศูนย์โอท็อปของอำเภอบ้านไร่เนี่ยโดยประมาณนะครับ 5 กิโลเมตร
ครับผม
หรือว่าจะเป็นตัวอำเภอบ้านไร่นะครับพี่วรบซึ่งตรงนั้นก็ท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะก็รู้อยู่แล้วนะครับสำหรับอำเภอบ้านไร่ในโซนนั้นก็มีอะไรบ้างครับพี่ลบ
อือฮึ โรงพยาบาลครับมีศูนย์ราชการครับเซเว่นซีเจ
ครับ
ครับผมหน่วยงานราชการทั้งหมดอยู่ที่นั่นแหละครับ
ครับ 9 กิโลเมตรนะครับหรือว่าเลยไปอีกนิดนึงก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ครับผม ครับ
เป็นตลาดสาวให้ครับพี่ลบ
เลยไปอีกนิดเดียวครับ
ครับผมพี่ลบครับจากในนี้ที่ผมศึกษามานะครับ มีน้ำตกด้วยเหรอฮะ
อ๋อโซนเนี้ยเส้นที่จะไปลานสักนะครับมีน้ำตกไซเบอร์น้ำตกปางสวรรค์แล้วก็มีน้ำพุร้อนสมอทองครับ
ครับ ห่างจากเราเนี่ยโดยประมาณ 18 กิโลเมตรนะครับถือว่าเป็นหนึ่งสถานที่นะครับ
ครับผม
หรือว่าเป็นสถานที่ของอำเภอบ้านไร่นะฮะที่ได้รับความนิยม
ใช่ครับ อือฮึ
ซึ่งแปลงที่ดินของเราในวันนี้นะฮะจะห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่ 80 กิโลเมตรหรือว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากจะเดินทางมาจากกรุงเทพนะฮะมาดูที่ดินแปลงนี้หรือว่าที่ดินของเราในวันนี้นะครับพี่ลบ
ครับ
ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับกิโลแล้วครับพี่ลบ
<laughs> ประมาณ220กิโลครับ
ครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับพี่ลบจากที่ผมดูเนี่ยต้องบอกว่าไม่ต่ำจากถนนเลยนะ
ครับ
ซึ่งทางสาธารณะทางด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนคอนกรีต
อือฮึ
ไม่ต่ำจากถนนจริงๆนะครับพี่ลบครับที่ดินของเราในวันนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีสระเลยนะแต่ผมเนี่ยแอบเอาโดรนบินดูนะครับทั้งซ้ายและขวาเนี่ยน้ำดีมาก
ครับผม อือฮึ มีสระทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับข้างแปลงครับ
ครับผมพี่ลบลักษณะของดินเดี๋ยวผมให้พี่ลบไป
จก
ล้วง
<laughs> เป็นดินร่วนปนทรายครับน้องต่อครับ
<laughs> จกหรือล้วง ครับผมเป็นลักษณะของดินให้พี่ลบดูสักนิดนึง
ครับเป็นดินที่ดีเลยนะครับตรงเนี้ยโซนเนี้ยค่อนข้างชุ่มน้ำครับ
ครับ ครับ
เนี่ยโอ้โหดินร่วนซุยเลยครับ
พี่ลบครับอย่างนี้เราสามารถที่จะต่อบ่อบาดาลได้นะในการที่เราจะนำน้ำขึ้นมาใช้ในการทำการเกษตร
เจาะเนี่ยไม่ลึกเลยครับน้องต่อหรือจะขุดสระเนี่ยก็ไม่ลึกเช่นกันครับ
ครับ
ได้น้ำเลย
ที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์กับใครบ้างครับพี่ลบ
ทุกท่านเลยครับไม่ว่าจะทำบ้านพักตากอากาศทำสวนเกษตร หรือว่าเก็บไว้เก็งกำไรก็น่าสนใจเช่นกัน
ครับผมหรือว่าจะทำเป็นสวนผลไม้สำหรับที่ดินอำเภอบ้านไร่นะครับผมก็เห็นก็ซึ่งว่าตอนนี้เห็นว่านิยมนะครับมาปลูกในสวนทุเรียนนะครับหรือว่าจะเป็นสวนส้มโอมะพร้าวก็มาปลูกกันเยอะครับพี่ลบ
ครับ ครับเหมาะมากครับยิ่งสวนเกษตรแปลงนี้ครับ
ใช่ครับมันก็ตอบโจทย์หลายๆอย่างนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ถือว่าครบครันแหละนะฮะก็สำหรับผมเนี่ยก็เน้นย้ำว่าเป็นที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชน
หายากครับแบบนี้
ครับผมเป็นที่ดินแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ผมกับพี่วรบนำมาเสนอกับท่านผู้ชมในวันนี้
ครับ คัดสรรมาเลยครับแปลงนี้
ถือว่าเป็นที่ที่ดีนะครับ
ครับผม
เอาละสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับจะเข้ามาดูที่ดินของพวกเรานะครับสามารถนัดดูที่ดินได้ทุกวันนะครับในส่วนของเบอร์โทรเบอร์ติดต่อมีแค่เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับหรือว่าจะเป็น ID Line ซึ่งทางช่องทางไลน์ครับพี่ลบ
ครับ
เราก็สามารถที่จะส่งในเรื่องของภาพมุมสูงแนวขอบเขตเอกสารในโฉนดที่ดินในแต่ละแปลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
ใช่ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้มีอะไรที่จะเพิ่มเติมกับท่านผู้ชมสำหรับที่ดินแปลงนี้ไหมครับพี่วรบ
ที่ดินแปลงนี้ครับแนะนำเลยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เหมาะมากที่จะซื้อเก็บไว้ครับ
ครับผม
ถ้ามีตังค์ผมก็จะซื้อเช่นกัน
พี่วรบต้องบอกว่าเป็นคนที่มีสตังค์นะครับ <laughs> เพราะว่าพาผมไปดูที่ดินในแต่ละแปลงเนี่ยจะซื้อทุกแปลงไม่ได้นะพี่ลบ
เหรอครับ
ใช่นะฮะพูดถึงเอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้มาเลือกซื้อกันบ้าง
อ๋อโอเคครับ
นะครับจะซื้อเก็บไว้คนเดียวไม่ได้นะฮะ
ก็เอาแบ่งปันท่านผู้ชมแล้วกันครับแปลงนี้ครับแนะนำครับผม
ถือว่าแบ่งปันนะครับแบ่งปันกันหาเพื่อนมาอยู่พี่วรบครับไปอีกสักนิดนึงเนี่ยผมเนี่ยไม่ใช่คนอำเภอบ้านไร่เนี่ยผมอยู่กรุงเทพเนี่ยเพราะผมอยากจะขุดสระจะทำยังไงพี่
ครับ อือฮึ ติดต่อวันลบได้เลยครับ ทุกเรื่องเลยครับไม่ว่าจะขอน้ำ ขุดสระปลูกต้นไม้ปรับเกรดพื้นที่
รับปากแล้วนะ
ครับผมทำรั้วทำเสาอะไรเงี้ยปลูกบ้านก็ได้
ว่าผม ครับเห็นว่าพี่วรบตอนนี้มีทีมงานเยอะเลยนะสำหรับอำเภอบ้านไร่แต่เขาก็ติติงกันมานะ
อือฮึ ว่า
เมื่อไหร่จะรีวิวบริการหลังการขายสักที
<laughs> แค่รีวิวที่ให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยยังแทบไม่มีเวลาเลยครับช่วงนี้
<laughs> เอาละครับพี่วรบเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราจะได้ไปชมที่ดินกันแปลงต่อไปเดี๋ยวเราจะได้ไปรีวิวกันต่อ
ครับ ครับผม ครับ
ซึ่งผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ผมวันลบสวัสดีครับ